สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปคุณแม่เป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะดาวพุธขยับย้ายในครั้งนี้จะเกิดเรื่องราวดีๆขึ้นกับท่านด้านใดบ้างและที่สำคัญนะคะในช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ดาวพฤหัสเดินหน้าพอดีนั่นเองค่ะที่ผ่านมาดาวพฤหัสเดินถอยหลังดวงชะตาของท่านไม่ค่อยจะโดดเด่นนะคะแต่ช่วงนี้ท่านจะดวงดีดวงเฮงหรือไม่มารับฟังกันเลยค่ะดาวพุธขยับย้ายในวันที่ 9 มกราคมนะคะยาวไปจนถึงวันที่ 29 มกราคม ปี 2567 ค่ะการที่ดาวพุธขยับย้ายในครั้งนี้นะคะชาวราศีกุมภ์จะส่งผลดีต่อตัวท่านดาวพุธขยับ และที่สำคัญดาวพฤหัสก็เริ่มที่จะเดินหน้าในวันที่ 9 มกราคมเช่นเดียวกันในช่วงวันที่ 9 ถึง 29 มกราคมนะคะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะ ท่านจะมีโชคมีลาภสติปัญญาเปิดไหวพริบและไอเดียดีมากแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ไวกว่าช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้หากท่านลงมือทำอะไรก็ตามเพื่อหวังผลด้านการเงินโอกาสสูงมากที่ท่านจะทำสำเร็จอยากได้งานให้ท่านเร่งเดินหน้าลุยหรืออยากจะได้เงินจากตรงไหนก็ให้ท่านเร่งลงมือทำให้ท่านเดินเข้าไปพูดคุยได้เลยค่ะและเหมาะแก่การพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยต่อรองผลประโยชน์หรือติดต่อผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ได้ทั้งหมดนะคะช่วงนี้ดวงดีอย่าปล่อยให้หลุดลอยไปนะคะชาวราศีกุมภ์หรือท่านจะขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือจากใครก็ให้เดินหน้าเข้าไปหาเจรจาพูดคุยได้เลยค่ะเพราะช่วงนี้ดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นมักจะมีเรื่องน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับท่านทั้งเรื่องของการงานและการเงินค่ะช่วงนี้นะคะคนที่จะช่วยเหลือท่านด้านท่านจะขอความช่วยเหลือจากใครด้านใดก็ตามหรือแม้แต่ตัวท่านเองไม่ได้ร้องขอบางเรื่องก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่านเองนะคะถึงได้บอกว่าจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นที่สำคัญคนมักจะนึกถึงจะมีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากมีดวงได้สิ่งของค่ะบางท่านเป็นสิ่งของที่มีค่ามีราคาแพงๆสำหรับตัวท่านเลยทีเดียวช่วงนี้ท่านมีเสน่ห์และเนื้อหอมคนรักและเมตตาท่านจะมีคน support หนุนหลังช่วยเหลือหากอยากจะทำอะไรก็ตามจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงโดยเฉพาะท่านใดที่ทำอะไรหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันช่วงนี้การเงินของท่าน รายรับจะเพิ่มขึ้น ซึ่งท่านเองก็คาดไม่ถึง โดยเฉพาะท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ service ค้าขาย เป็นช่วงที่ลูกค้านิยมชมชอบ ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมา หากค้าขายนอกจากลูกค้ารายเก่าๆกลับมาแล้วนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีกุมภ์ ท่านจะได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้น มีดวงได้ผลกำไรพิเศษได้ออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ หลังจากวันที่ 9 มกราคมเป็นต้นไปนะคะ เหมาะแก่การจัดโปรโมชั่น หรือหากท่านมีไอเดียใหม่ๆในการทำมาค้าขาย หากท่านมั่นใจว่าท่านทำได้และทำให้ท่านมียอดขายเพิ่มขึ้นให้ท่านเร่งลงมือทำนะคะ โอกาสดีๆและจังหวะดีๆมีมาไม่บ่อยนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ดวงเปิดอย่าอยู่เฉยๆ อะไรที่ทำแล้วจะช่วยให้ท่านนั้นมีรายรับเพิ่มขึ้นให้ลงมือทำเลยค่ะ และช่วงนี้คนนึกถึงช่วยเหลือจะมีคนนำงานมาเสนอ หากท่านมีเวลาอยากให้ท่านรับทำนะคะ มันอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ท่านจะคุ้มค่าเหนื่อย และในช่วงระยะเวลาเดียวกันนี้นะคะ ชาวราศีกุมภ์ ตัวท่านไอเดียดีหาเงินเก่ง หากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตาม ท่านจะได้ซื้อ ท่านจะมีวิธีหมุนเงิน หรือว่าหาเงินมาซื้อจนได้ เพราะตัวท่านเองนะคะ หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม มักจะสำเร็จ โชคลาภมาจากตัวท่านเองด้วย อยากได้อะไรมักจะได้สิ่งนั้นมาครอบครอง หากที่ผ่านมานะคะ ท่านไม่ค่อยมีโชคลาภ และไม่มีคำว่าข่าวดีกับคนอื่นเขา การเงินก็ติดติดขัดขัด ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ หลังจากวันที่ 9 มกราคมเป็นต้นไป ท่านดีขึ้น หายใจหายคอได้โล่งขึ้น หากท่านตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำ ท่านก็จะได้ทำในช่วงนี้ ดาวสองดวงให้โชค ท่านเองก็ต้องขนขวาย อย่ารอให้คนอื่นช่วยเพียงอย่างเดียวนะคะ ดวงดีอย่านั่งรอนอนรอ ท่านต้องพุ่งตัวเข้าไปหาสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะได้แล้วลงมือทำและท่านจะสมหวัง ช่วงนี้ connection ที่ท่านมีอยู่จะช่วยเหลือท่านได้ มีเรื่องอยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ช่วงนี้นะคะ อารมณ์ของท่านค่อนข้างที่จะพุ่ง หัวร้อนง่ายมากๆ หงุดหงิดง่ายมาก ปากไว ปากเชื่อดเฉือนน้ำใจคนฟัง เรียกได้ว่าปากยิ่งกว่ามีดโกน ปากคมยิ่งกว่ามีดโกน ฉะนั้นขอให้ท่านใจเย็นๆ ควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ มีสติอยู่ตลอดเวลาให้คิดก่อนพูด ถ้าพูดโดยที่ขาดสติไม่คิดก่อนที่จะพูดออกมา ระวังจะเดือดร้อน เพราะปาก ท่านจะกลายเป็นคนที่มีศัตรูโดยที่ท่านไม่รู้ตัว จะสั่งสอนใคร ขอให้ท่านค่อยๆพูดค่อยๆจา หากอารมณ์ร้อนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งสอนให้ถอยออกมาก่อนใจเย็นลงแล้วค่อยพูดคุยค่อยบอกค่อยสอนนะคะช่วงนี้หากท่านมีเรื่องอึดอัดลำบากใจท่านจะมีทางแก้ทางออกเสมอค่ะ หากการงานของท่านติดขัดมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้ไวขึ้นและที่จริงนะคะช่วงนี้ปากมีเสน่ห์หากพูดคุยเรื่องดีๆเป็นสิริมงคลสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นทันทีฉะนั้นให้ท่านอาศัยจังหวะดีๆนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ ให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้าหาตัวเองนะคะอยากจะเจรจาต่อรองผลประโยชน์ไกล่เกลี่ยทุกเรื่องขายงานก็ให้เร่งลงมือทำนะคะขอย้ำขอเพียงอย่างเดียวให้ท่านระมัดระวังอารมณ์อย่าอ่อนไหวหากมี คนไม่ดีเข้ามาพูดจายั่วยุอารมณ์หรือหากมีใครมาทำอะไรให้ท่านไม่พอใจมีใคร ทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้านะคะท่านก็จะต้องมีสติเพราะว่าช่วงนี้ท่านโดดเด่นทั้งการงานและการเงินคนที่ไม่ชอบหน้าท่านเขาก็เริ่มที่จะหาเรื่องเริ่มใช้คำพูดที่บั่นทอนจิตใจหรือว่าพูดจายั่วยุอารมณ์ท่านจะต้องมองข้ามค่ะอย่าสนใจไม่จำเป็นที่จะต้องเอาชนะเพราะสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถทำอะไรท่านได้อยู่ดีเขาจะแพ้ภัยตัวเองค่ะช่วงนี้อย่ากดดันตัวเองก็พอเพราะว่าเป็นช่วงที่ท่านจะต้องทำอะไรหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันให้ละเอียดรอบคอบ รัดกุมในการทำงานหากจำเป็นท่านไว้ใจใครในช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากเขาเรื่องของการทำงานให้เขาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระท่านท่านจะได้หันไปทำงานอื่นแทนนั่นเองนะคะหากมีเสียงดังเข้ามาแทรกบ้างกราบขออภัยล่วงหน้านะคะช่วงนี้ท่านมีคนคอยช่วยเหลือบางเรื่องอยู่ๆนะคะก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยหรือบางเรื่องก็อย่าเหนื่อยคนเดียวใช้ไว้วานใครได้ก็ให้เอ่ยปากเพราะช่วงนี้งานของท่านจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้งานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขอให้ท่านนั้นเตรียมความพร้อมรับมือกับงานให้ดีๆนะคะแต่ว่าโดยรวมดาวพุธขยับย้ายดาวพฤหัสเดินหน้าท่านดวงดีขึ้นแน่นอนทั้งสองเรื่องคือการงานและการเงินแต่ว่าค่อนข้างเหนื่อยนะคะเพราะว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเพิ่มขึ้นให้ท่านระมัดระวังอารมณ์และคำพูดหากท่านกำลังดำเนินการเอกสารต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะแต่ว่าจะสำเร็จในที่สุดเดินทางบ่อยค่ะช่วงนี้ชีพจรลงเท้าจะได้ช่วยเหลือคนรอบข้างปากให้โชคให้ลาภนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีกุมภ์ค่ะขออวยพรให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะหลังจากวันที่ 9 มกราคมเป็นต้นไปขอให้ท่านดวงเฮงดวงปังคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้นหากมีอุปสรรคเข้ามาก็ขอให้ท่านนั้นหาทางแก้ไขได้ในพริบตานะคะให้คนรักและเมตตากราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขฝากกดแชร์ให้กับคนที่ท่านรักและคนที่เกิดในราศีเดียวกันกับท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ